สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า การสร้างแพทเทิร์นและก็การตัดเย็บเทคนิคต่างๆนะคะ ซึ่งมีประสบการณ์ทำงาน ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็มามีประสบการณ์ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ และกับที่ไทยก็อยากถ่ายทอดออกมานะคะ แบ่งปันเป็นความรู้กัน ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ สอบถามเข้ามา เวลาไป เริ่มทำแพทเทิร์นเขารู้สึกมันยากมันมึน มันมีจุดอะไรหลายอย่างเยอะแยะไปหมดทำให้ไม่เข้าใจ สอนให้แบบง่ายๆได้ไหม ก็เลยจะมาทำคลิปที่ ง่ายๆ เป็นการ ทำแบบที่ไม่ต้องใส่เกล็ดเสื้อ วัดแค่ความยาวหน้าแล้วก็ยาวหลัง รอบคอ ตะเข็บไหล่ บ่าหน้า บ่าหลัง แล้วก็รอบอกนะคะ จะทำแค่เอวนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้มีสัดส่วนเยอะจะได้เข้าใจกันได้ง่ายๆ ต่อไปถ้าจะไปทำเสื้อก็ต่อลงไปจากเอวนะคะ แล้วก็ขยายสะโพกออกไป หนึ่งจุดห้า หรือว่า สอง เซนติเมตร ซึ่งจะวัดจากจุดเอวลงไป ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร มาดูวิธีการทำกันนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีกระดาษสร้างแบบก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ฝึกไปก่อนนะคะ ซึ่งจะสมมุติขนาดขึ้นมานะคะ รอบอก เก้าสิบ เซนติเมตร ยาวหน้า สามสิบสาม ยาวหลัง สามสิบแปด รอบคอ สามสิบสาม ตะเข็บไหล่ สามสิบเก้า เซนติเมตร บ่าหน้า สามสิบห้า บ่าหลัง สามสิบเจ็ด ซึ่งจะใช้สัดส่วนแค่นี้นะคะ จะทำจากปุ่มคอหน้าไปถึงแค่เส้นเอวค่ะ ด้านบนค่ะ ให้วัดลงมา สิบ เซนติเมตร จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเชื่อมกันนะคะ จะได้เข้าใจง่าย แล้วก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดปุ่มคอหน้า ซึ่งถ้าจับที่คอนะคะ จะมีปุ่มอยู่ จากจุดนั้นก็ให้วัดลงมาเป็นยาวหน้า ถึงเส้นเอว จะกำหนดที่ สามสิบสาม เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วให้แบ่งครึ่งค่ะ ยาวหน้า สามสิบสาม เซนติเมตร ตีเส้นออกไปเลยค่ะ แล้วก็เส้นที่แบ่งครึ่ง ระหว่างจุดคอกับจุดอกก็ให้แบ่งครึ่งอีกครั้งค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เส้นที่หนึ่งคือจุดคอ เส้นที่สองคือจุดบ่า เส้นที่สามคือจุดอก เส้นที่สี่คือเส้นเอว ต่อไปก็มาหาในส่วนของคอกันนะคะ จะเป็นคอกว้างกับคอลึก คอกว้างหาได้จาก ที่กำหนดไว้ สามสิบสาม เซนติเมตร ให้หารด้วยหก ได้เท่าไหร่ก็บวกครึ่งเซนติเมตร จุดนี้ก็วัดออกไปนะคะ หก เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของคอลึกหาได้จาก สามสิบสาม หารด้วยหก แล้วก็บวก หนึ่ง เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ หกจุดห้า คอลึก หกจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ให้แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ เส้นที่เกิดขึ้นมาใหม่จะเป็นเส้นตะเข็บไหล่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของคอก็ให้โค้งคอหน้าค่ะ ใช้ไม้บรรทัดนกแก้วเลยค่ะ ต่อไปก็มาหาเส้นตะเข็บไหล่กันนะคะ ตะเข็บไหล่กำหนดที่ สามสิบเก้า เซนติเมตร สามสิบเก้า ก็ให้แบ่งครึ่งก็จะเท่ากับ สิบเก้าจุดห้า จากเส้นกึ่งกลางหน้านะคะ ก็วัดออกไปเลยค่ะ สิบเก้าจุดห้า แล้วก็จากเส้นนี้นะคะ ก็ตีเส้นไปเชื่อมกันเลยค่ะ จะเป็นเส้นตะเข็บไหล่ค่ะ ต่อไปก็หาเส้นบ่า เส้นบ่ากำหนดไว้ สามสิบห้า หารสองก็จะเท่ากับ สิบเจ็ด ครึ่ง ก็วัดจากริมกระดาษเลยค่ะ สิบเจ็ดจุดห้า รอบอก เก้าสิบ ให้บวก สิบสอง นะคะ แล้วก็หารสี่ ได้เท่าไหร่ก็บวกหนึ่ง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้า ก็วัดออกไปค่ะ ยี่สิบหกจุดห้า เส้นเอวก็ ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปก็โค้งเส้นรอบรักแร้นะคะ จากเส้นอกก็มาที่เส้นบ่า แล้วก็ไปที่เส้นตะเข็บไหล่ ถ้าใครไม่มี ไม้บรรทัดนกแก้ว ก็ใช้วิธีการโค้ง โดยการหมุนไม้บรรทัดเอานะคะ ซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใครมีไม้บรรทัดนกแก้วก็โค้งกับไม้บรรทัดนกแก้วเลยค่ะ วางจุดให้ เหมาะสมกัน จากเส้นอกแล้วก็เส้นบ่าแล้วก็เส้นตะเข็บไหล่ จะได้เห็นเส้นชัดๆนะคะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ จากจุดนี้ก็วัดออกไปสักสองเซนติเมตรนะคะ ก็ตีเส้นขึ้นมาค่ะ เส้นอก ชิ้นหลังจะลบหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เก้าสิบบวกสิบสองหารสี่ ได้เท่าไหร่ก็ลบหนึ่ง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า เส้นเอวก็ ยี่สิบสี่จุดห้า ตีเส้นขนานขึ้นมาเลยค่ะ ในส่วนของยาวหลังกำหนดที่ สามสิบแปดเซนติเมตร ก็ตีเส้นขึ้นมาเลยค่ะ ให้ได้ สามสิบแปดเซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นยาวหลัง สามสิบแปดเซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของคอหลัง สามสิบสาม หารหก บวกครึ่งเซนติเมตร ก็จะเท่ากับหกเซนติเมตร ก็ตีเส้นออกมาเลยค่ะ หกเซนติเมตร แล้วก็ให้วัดขึ้นไปนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดมา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จะเป็นคอด้านหลัง แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ เส้นนี้ก็จะเป็นแนวตะเข็บไหล่ที่เชื่อมกับชิ้นหน้านะคะ ก็วัดดูตะเข็บไหล่ได้เท่าไหร่ได้ สิบสามจุดห้า จากจุดนี้ก็วัดออกมานะคะ สิบสามจุดห้า ตีเส้นเลยค่ะ เส้นนี้คือเส้นบ่าหลังกำหนดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งก็เท่ากับ สิบแปด ครึ่งกำหนดจุดไว้นะคะ จากตะเข็บไหล่ก็ตีเส้นลงมาเลยค่ะ แล้วก็ให้โค้งรักแร้ของชิ้นหลัง รักแร้ชิ้นหลังจะโค้งน้อยกว่าชิ้นหน้าค่ะ ซึ่งชิ้นหน้าชิ้นหลังก็มีรูปแบบการสร้างแบบง่ายๆนะคะ แค่คอมาถึงเส้นเอวนะคะ แต่ถ้าใครต้องการ ไปทำเป็นเสื้อ ก็ให้วัดจากเส้นเอวลงไปนะคะ โดยทั่วไปก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตรถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ก็ตีเส้นออกไปเลยค่ะ จากเส้นเอวก็ตีเส้นเชื่อมกัน จากเส้นเอวก็ตีเส้นเชื่อมกัน ซึ่งถ้าใครต้องการจะเก็บเอวก็วัดเข้ามาอีกค่ะ สอง เซนติเมตร ก็ตีเส้น เป็นการเก็บเอวค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ชิ้นหน้าเก็บเอว ชิ้นหลังก็เก็บเอว อาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า ก็ไม่ได้วัดรอบรักแร้แล้วก็จะรู้ได้ยังไงว่ารอบรักแร้เท่าไหร่ ในการสร้างแบบง่ายๆแบบนี้ถ้าเราวัดบ่าหน้าบ่าหลัง อก อะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะออกมาเองนะคะว่า รอบรักแร้ของเราเท่าไหร่ ลองวัดดูนะคะ รอบรักแร้ก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด เซนติเมตร แต่ในความเป็นจริงเวลาเราไป สร้างแบบเวลาเราตัดเสื้อ ก็ต้องมีการเก็บนะคะ ให้ดูในส่วนนี้ ถ้ามันห้อยไปเราก็อาจจะเก็บนิดหนึ่ง อาจจะครึ่งเซนติเมตร หรือว่าหนึ่งเซนติเมตร เมื่อปรับด้านหน้าด้านหลังเราก็ปรับให้ตะเข็บไหล่เท่ากันค่ะ ลองฝึกดูนะคะ คลิปนี้ก็เรียนรู้วิธีทำแพทเทิร์นแบบง่ายๆไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการนำไปตัดเสื้อก็ให้ปรับตะเข็บไหล่นิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่เสื้อจะได้ไม่หงายหลัง เส้นตะเข็บไหล่ของชิ้นหน้าก็วัดลงสักหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นหลังก็วัดขึ้นหนึ่งเซนติเมตร คร่าวๆนะคะ พอได้เข้าใจในจุดนี้ ซึ่งคลิปนี้ก็พยายามอธิบายให้ ง่ายที่สุดนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป ถ้าใครยังไม่เข้าใจในส่วนไหนส่งข้อความมาค่ะ จะอธิบายให้อีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ